สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้สวยกริบเลยเจ้าของดูแลอย่างดีครับ Honda Civic Dimension ปี 2003 จด 2004 ครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับ เครื่อง 1.7 VTLI สภาพสวยๆ สีฟ้าสวยงามมากๆเดิมๆบางๆครับ ไม่มีชนหนัก สวยสะอาด รถไม่เคยแก๊สด้วยครับน้ำมันล้วนๆ เครื่องสดๆเลยครับ ใช้กันได้อีกยาว หน้าเดิมหลังเดิม บอดี้ดี ไม่มีชนหนัก สวยทั้งคัน ห้องเครื่องสภาพดีครับ สะอาดเดิมๆ VTEC ครับคานหน้าเดิมบางตะเข็บซ้ายขวาซุ้มโช้คเดิมๆ รอยพับ รอยอาร์คยังอยู่ครบ ไม่มีรอยชนหนักครับ สภาพดีมากเจ้าของดูแลดีขับถนอม พร้อมไปใช้ต่อกันได้อีกยาวครับ มีริ้วรอยสีด้านกันชนหน้านิดหน่อยเท่านั้นเอง นอกนั้นสมบูรณ์ ถ้าไม่ซีเรียสก็ไปขี่ใช้งานกันคุ้มๆ เกียร์ธรรมดาเบาะผ้าไม่ขาดครับเบาะฟูๆ มีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสได้ด้วย ภายในสวยสะอาด เครื่องดีเกียร์ดีครับ แอร์เย็น สมบูรณ์ครบๆเลยนะครับ พร้อมใช้กับราคาเพียง 69,000 บาทเท่านั้นเอง ราคานี้สุดคุ้มครับ ไปขี่ใช้งานคุ้มค่าแน่นอน ล้อแม็ก ของYashiyodaครับ กับยางปี 22 ใช้อีกยาวๆครับ สภาพสวยๆ เกียร์ธรรมดา สนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ครับ สามารถติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรง ตามเบอร์โทรในคลิปได้เลยนะครับ จะนัดดูรถนัดทดลองขับ หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สายตรงถึงเจ้าของได้ ไมล์เพียง 201,000 เท่านั้นเอง ไมล์น้อยครับ สภาพดี เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ สนใจก็สามารถติดต่อเข้าไปได้ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ คันนี้คุ้มค่าแน่นอน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ